สวัสดีค่ะ NJPARTs ค่ะ วันนี้เราจะมารีวิว จี เอ็ม ซิก City ปี สองพันสิบสี่ ถึงปี สองพันสิบเก้า นะคะ ตัวนี้ วันนี้จัดเต็มมากเลย ก็มีทั้งเปลี่ยนช่วงล่าง แล้วก็แต่งเพิ่ม เปลี่ยนของเหลวด้วยนะคะ วันนี้ ไหนๆก็จะทำแล้วลูกค้าบอกจัดเต็มเลย ตามมาชมกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าทำอะไรกันบ้างค่ะ เปลี่ยนโช๊คก่อนเลย ติดตั้งโช๊คคาริเบียนคู่หน้าค่ะ ส่วนขั้นตอนนี้ก็จะทำการเปลี่ยนกรองเบนซินนะคะ กรองเบนซินทุก แปดหมื่น โลต้องควรเปลี่ยนนะคะ ตามระยะ service เลย ส่วนของเหลวนั้นก็จะมีน้ำมันเครื่องกับน้ำมันเกียร์นะคะ เปลี่ยนถ่ายตามระยะได้เลยค่ะ ส่วนนี้เราก็จะทำการเปิดอ่างเกียร์นะคะ เดี๋ยวก็จะเปลี่ยนกรองตัวในตัวนอกด้วยค่ะ ส่วนระบบเบรกก็จะเจียจาน เปลี่ยนผ้าเบรกเป็นตัวกูไกไทเกอร์นะคะ แล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเบรกดูดทิ้งทั้งระบบเลยค่ะ เติมเข้าไปใหม่จ้า ส่วนข้างหลังก็จะทำความสะอาดล้างพวกผงผ้าเบรกออกนะคะ ส่วนนี้ก็แจ็คพอตค่ะ ซีล torque รั่วนะคะ ก็เลยต้องทำการเปลี่ยนจ้ายกเกียร์ลงมา เปลี่ยนซีล torque ตัวใหม่เลยนะคะ อันนี้ก็เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวล้างทำความสะอาด แล้วก็เตรียมยกขึ้นค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นการติดตั้งไฟท้ายเกตตัว แอล อี ดี ไฟตัวนี้ก็จะเป็นตัวญี่ปุ่นนะคะ ของแท้จ้า เป็นไฟตรงรุ่นเลยค่ะตัวนี้ ไม่ต้องแปลงใดๆทั้งสิ้นค่ะ สวยงาม สนใจยังไงสอบถามเพิ่มเติมกับทางร้านได้เลยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ
Boy,
Ambush them with the
ambush them with the